ATLAS สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมตามคำเรียกร้องนะจ๊ะ วันนี้เราจะมารีแอคเพลงใหม่ของ ATLAS กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค เพลงล่าสุดนะครับของ ATLAS ที่ปล่อยออกมานะครับ ชื่อเพลงว่าคุยแก้เหงาหรือว่า Mr. Lonely นะครับผมตอนแรกเราก็คิดว่า เฮ้ย เพลงจะสนุกไหม แต่พอเราเห็น Produced by Your Boy TJ นี่คือแบบ เกมติดหูเวอร์ เกมติดหูเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาฟังกันดีว่าลูกๆเราแต่ละคนเนี่ย ทั้ง 7 คนเนี่ย เขาจะ perform เขาจะแสดง เขาจะเล่นตลก เอ้ย เล่น MV ได้ดีขนาดไหนเพื่อไม่การสุลาไปเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
They're here with us to perform their newest release and, of course, a future hit, Mr. Lonely.
Mr. Lonely
Let's give it up for ATLAS!
Yeah อุ้ยทำไมเป็นขาวดำ อุ้ยทำไมมันดูเป็นเรโทร อุ้ย อ้าวแท้ได้เล่นตีกลองด้วยอ่ะ แท้
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจนแบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็น
เอ้ ยบุ๋มบุ๋ม บุ๋มบุ๋มน่ารัก
แล้วไม่ทันไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเอง
จากคนที่พูดไม่เก่ง
เอาไปเจ็ด
ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้ Oh baby
ก็แค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันๆเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้
อุ้ยหล่อจังเลยพี่อ้อนอุ้ย
น ฉันก็ลืมไป Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry
โอ้ยแพทก็หล่ออุ้ยหลังก็หล่อ
ก็เป็นแค่คนที่เธอ
ทำไมมักนี่ลายหล่อจังเลยอ่ะ อุ้ยว้าย
ก็หัวไม่ได้คิดแต่ใจมันยังอยากคิดก็ชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด
พยายามจะฆ่าเธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนผมเลยเป็นไรไงว่าเธอคงอยู่กับคนอื่น
โอ้ my god หลังหล่อมากโอ้
โทรมานะโทรกลับแค่ไหนก็ยังไม่หลับ You wanna go out to call สามีพาไปกลับ
เออโซมา โซกลับ
So what can I do เธออย่าให้มันเกิน
เฮ้ย เฮ้ยแทน
แต่ก็เป็นได้แค่คนคุยของเธอ
ดีมากเลย
คนที่พูดไม่เก่ง ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้
พี่จู มันดูเรโทรดีนะอุ้ย
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัว
เออ
ไปวันๆเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป
ว้าว ว้าว
So sorry
อู้ท่ายากเว้ย
ทำไม
ท่ายากจังอะ
เป็นแค่คนที่เธอคุย แก้เหงา
ว้าวว้าวว้าว เปลี่ยนชุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยดี ดี ว้าว
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัว
อุ้ยหลังโอ้ยชอบชุดหลังอ่ะ
แค่คนคุยของเธอเท่านั้น
อุ้ยพี่จู พี่จูรอ รบกวน สิ่งมากมาย
ไม่รู้จะห่วงเธอไหม ก็เป็นแค่คนที่
เธอคุยแก้เหงา โอ้โอ้ โอ้โอ้อ้าวไม่ใช่
Let's go เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน
เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน ต่อให้คุยมากแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
มิวออนเขาก้มหน้าหมดเลยลูก
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen.
Yeah.
ATLAS and their song, Mr. Lonely. Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune into our show because 4EVE will be here next time. Don't miss it. Well, thank you so much for watching. Bye.
4EVE will be here next time. เพลงที่เพิ่งเปิด อะไร expectation Linoli อะไรนี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย จักรวาล จักรวาล XOXO เขาสมสารเลยจักรวาล XOXO
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิด
แต่เพลงดี เพลงดีมากเลย
เป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไปไม่รบกวน Hey don't you worry
I'm so so sorry.
ไม่รู้จะ
I'm so so sorry.
ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ React MV แต่เรารู้สึกเราอยากฟังอีกสักรอบ เราอยากฟังอีกสักรอบและรอบนี้เราจะกดหยุดนะครับผมทุกคนก็น่าจะอยากกดหยุดเหมือนตอมอแหละตอมอรู้ว่าดีมากเลยนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปคุยกันระหว่าง recap กันดีกว่านะจ๊ะคือด้วยความที่แบบ MV มันดูเป็นแบบ retro retro เนาะทุกคนเนาะแบบ ตอนแรก
All right, ladies and gentlemen.
คือมา feel แบบ เฮ้ยเราก็นึกว่าภาพสีเฮ้ยมา เริ่มต้นก็เป็นภาพขาว
Here comes the moment we've been waiting for, with the supergroup everybody's talking about right now, and they're here with us to perform their newest release and of course, a future hit, Mr.
ดำเลยอย่างเงี้ย แต่ชอบความแบบ มันดูเป็นแบบ 80 70 อะไรพวกนั้นเลยอะ ฟอนต์เอย
Lonely.
อยากรู้คอนเซ็ปต์นะทำไมถึงเขา ถึงไปเป็นแบบ
Let's give it up for ATLAS!
แนวนั้นเนาะ เนี่ยมันเป็นสีขาวดำอ่ะ เนี่ยตัวฟอนต์นี่ก็คือแบบมีความแบบ สมัยก่อน แต่ชอบความพูนก่อนไหนเป็นแบบ feel นักร้องนำ
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัด
แต่ไนท์ charisma แรงมากเลยนะเพลงเนี้ยบอกเลย
แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้
ปุ่มปุ้มปุ่มปุ้มคือ น่ารักแต่ปุ่มปุ้มบอกเลยว่าหน้าไม่ค่อยเหมาะกับสมัยเก่าเท่าไหร่เพราะปุ่มปุ้มมีความหน้าแบบพิมพ์สมัยนี้
พูดไม่
แต่พี่เจดูอบอุ่นอบอุ่นน่ะพี่เจอ่ะ
อยากให้เธอยิ้มได้
โอ้ยโอเบบีนั่นนะ แต่หลังดีมากทุกคนฉันเชื่อว่าเพลงเนี้ยต้องมีคนโดนหลังตก และนี่อีกคนหนึ่ง ลูกชายฉันมิวออนหล่ออะไรเบอร์นี้ก่อนลูกหล่อมากนะจ๊ะ
ของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป
Love good
I'm so so sorry
โอ้ย มันเจคนนี้คือเจ
ไม่รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่
แค่คนที่เธอคุยแก้เหงา ไม่ อย่างทำ เนี่ยชอบอันนี้มากเลยอ่ะมันมีความแบบ แบบ colorful พอโลกนี้มีสีสันนะฉันก็เห็นแต่เธอเลย <laughs> เธอดีมากอ่ะดูดีแทนน่ารักมากเลย
ไม่ได้คิดแต่ใจมันยังแอบคิดก็ชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด
โอ้ยดีมากอ่ะ
พยายามจะฆ่าเธอตอน
เนี่ยเธอหลังหล่อมากเลยอ่ะทำไงดีหล่อมากแบบหล่อเกินไปดูดิ
เป็นไรไงว่าเธอคงยึด
เนี่ยอุ้ยฉันรู้สึกแต่ตุ้มหูเหมือนหลังมาดิปะคือแบบหลังหล่อมากเลยอ่ะ
กับคนอื่น
Don't matter talk
ชอบนี้โซมาที่โซกราบ ดีเนาะ
แค่ไหนก็ยังไม่หลับ If you wanna go out to call สามีพาไปกลับ So what can I do เธออย่าให้มากเกิน But I'm missing you
แต่ก็เป็นได้แค่คนคุยของเธอ
คนที่พูดไม่เก่ง
พี่จูก็หล่อ
คุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้
ชอบซีนนี้ชอบช็อตนี้มันรู้สึกว่าแบบ ดีแล้วพอเราเห็นเป็นสีปะตอนแรกก็งงว่าเอ้ยทำไมป้ายแปลกๆแปลว่าไอ้ข้างบนมันเขียนว่า Atlas เห็นไหม ATLAS น่ะเห็นปะแล้วก็ Mr. Lonely ดีมีความแบบ ใส่ชื่อวงไปด้วยตอนแรกนึกว่าแบบทำไมเขาเก็บงานไม่เนียนเลยวะอ๋อไม่ใช่ ท่าเต้นยากมาก ท่าเต้นยากยากเกินที่จะเป็นเพลงช้า <laughs> ยากอะไรเบอร์นี้ก่อน เนี่ยท่อนเนี่ยยากเนี่ยท่อนเนี่ย เนี่ย โอ้โหยากเลยเบอร์นี้ก่อน เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา แล้วก็เพลงช้าอะไรมีเบรกแดนงงเวอร์ แต่ชอบชุดนี้หลังรอ เนี่ย หลังรออ่ะ วู้
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัว
สนิทไปวันวัน
เป็นแค่คนคุยของเธอ
ฉันให้หลังคือที่สุดของ MV นี้หลังหล่อมาก I'm so sorry
เป็นแค่คนที่เธอคุยแค่เหงา
ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้อ้าวไม่ใช่
เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน
เออ
มากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
เออลูกชายฉันหล่อ
แต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
บูมบูม อ้าวบทจะจบคือจบเลย นะจ๊ะ เฮ้ยคาดหวัง4EVE แล้วว่าอยากดู4EVE แล้วว่า
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen. ATLAS and their song, Mr. Lonely. Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune in to our show because 4EVE will be here next time.
เนี่ย
Don't miss it. Well, thank you so much for watching. Bye.
เขาบอกว่า4EVE จะมาทุกคนรอเลยนะครับผมรอเลยเนาะกับเพลง ที่4EVE กำลังจะ comeback นะครับเห็นว่าจะเป็นอัลบั้มด้วยนี่เฮ้ยก่อนจะไปอะไรยังไงบงฉันจะต้องซื้อบงให้ได้นะครับผม <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Mr. Lonely ของ ATLAS นะครับผมเป็นไงบ้างทุกคนชอบใครเป็นพิเศษไหมทุกคนคิดว่าอ่ะตัด main ของตัวเองออกทุกคนว่าใครคือ MVP ตอมอให้เออร์วินเลยนะครับผมแต่เพลงเนาะเพลงมันมีความเป็น URBOYTJ จริงๆแหละแล้วมันเป็นเพลงที่แบบติดหูเพลงที่แบบฟังได้เรื่อยๆเพลงที่แบบเบาสบายตอนแรกนึกว่าจะมาเป็นเพลงเศร้าก็ไม่เชิงเป็นเพลงช้าที่เต้นได้ก็ถือว่าเลิศก็ถือว่าปัง ปัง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 นะครับผมบอกเลยว่าแบบสนุก เฮ้ยดีอะนะจ๊ะใครนะครับผมที่เพิ่งมาตาม ATLAS นะครับบอกเลยว่าวงเนี้ยน่าติดตามสำหรับใครที่ตามมานานแล้วก็ตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเราจะต้องมาเห็นเด็กๆเติบโตไปด้วยกันโอเคปะโอเคครับผมสุดท้ายนี้ตอมอต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง
Yeah.
Let's go. เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน
เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
ต่อให้คุยมากแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน